Dragon Quest Treasure เรื่องราว spin-off ของตัวละครหลักจาก Dragon Quest สิบเอ็ด นะครับ หนุ่มน้อยคนนี้เนี่ย ถ้าเป็นฉบับภาษาญี่ปุ่นจะเรียกชื่อว่าคามิว แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือเอริก ส่วนน้องสาวฉบับภาษาญี่ปุ่นชื่อว่ามายะ ฉบับภาษาอังกฤษคือมีอา ในเกม Dragon Quest สิบเอ็ด เนี่ย คามิวก็ถือว่าเป็นสมาชิกคนแรกของผู้กล้าเลยนะครับ จัดว่าเป็นตัวละครสำคัญใน Dragon Quest สิบเอ็ด ครับ ซึ่งมีอยู่ตอนหนึ่งที่ทีมผู้กล้าต้องบุกไปช่วยน้องสาวของคามิว เธอคนนั้นก็คือมายะนั่นเอง และใน Dragon Quest Treasure เนี่ยสองพี่น้องก็ได้รับบทเป็นตัวเอกเลยครับ นี่คือเรื่องราวในวัยเด็กก่อนที่ทั้งสองคนจะมาเจอกับผู้กล้า สองพี่น้องมีความใฝ่ฝันที่จะออกค้นหาสมบัติที่ยิ่งใหญ่ และคืนหนึ่งพวกเขาก็ได้มาเจอกับเจ้าหมูพอคัส แล้วก็เจ้าแมวเพอร์ซูล่า หมูกับแมวพาสองพี่น้องไปที่ซากปรักหักพังแห่งหนึ่ง แล้วก็ไปเจอกับกริดมีดมังกรคู่ ที่ได้ส่งพวกเขาไปยังโลกต่างมิติ ที่นี่คือดราโกเนีย เป็นดินแดนที่มีสัตว์ประหลาดเดินเพ่นพ่านเต็มไปหมด และภารกิจของสองพี่น้องก็คือตามหาหินมังกรทั้งเจ็ดเพื่อปลุกพลังของกริดมังกร ช่วยกอบกู้วิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้นบนดินแดนแห่งนี้ซะก่อน เสร็จแล้วจึงจะสามารถกลับบ้านได้ เนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้ครับ รวบรวมหินมังกรทั้งเจ็ด คุ้นๆไหม และถ้าหากว่าดินแดนต่างโลกกำลังจะเกิดวิกฤตขึ้นแล้วก็จำเป็นจะต้องเรียกเด็กน้อยมากอบกู้โลกทุกที สมเป็นพล็อตการ์ตูนญี่ปุ่นจริงๆครับ แต่ขึ้นชื่อว่าเกม Dragon Quest ก็การันตีคุณภาพอยู่แล้วครับ รูปแบบ gameplay เนี่ยมาสไตล์ Action อาร์ พี จี นะครับ ไม่เหมือนกับ Dragon Quest สิบเอ็ด นะ เกมนี้ถ้าจะตีมอนไม่ต้องออกคำสั่งครับ เดินไปแล้วกดตีเลย โจมตีระยะใกล้ด้วยกริชมังกร โจมตีระยะไกลด้วยหนังกระติกที่มีกระสุนหลากหลายแบบนะครับ นี่คือเกมแอคชั่นที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้น ออกผจญภัยบนดินแดนที่กว้างใหญ่ ตามหาสมบัติในโลกของ Dragon Quest ไอเทมระดับตำนานมากมายที่แฟนๆ Dragon Quest เห็นก็ต้องจำได้แน่นอน ซึ่งการจะให้พวกเด็กๆมารับผิดชอบภารกิจที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันอาจจะเกินตัวไปหน่อย เลยต้องมีตัวช่วย ความพิเศษของเกมนี้คือเราสามารถเป็นเพื่อนกับ monster ได้ ตามหา monster สุดเจ๋งเอามาเป็นพวก แล้วผจญภัยไปด้วยกัน ซึ่งเราสามารถออกคำสั่ง monster ได้ครับ หลักๆก็คือ รวมตัว เรียกให้ monster มาตรงจุดที่กำหนด แล้วก็โจมตี สั่งให้ monster โจมตีศัตรู ซึ่งเจ้าพวก monster เพื่อนเราเนี่ยก็จะถูกบังคับโดย เอ ไอ ครับ ก็หวังว่ามันจะทำงานได้ดีนะ เพื่อนเราก็จะช่วยดึงดูดความสนใจเจ้าพวก monster ที่ดุร้าย เปิดโอกาสให้เราเข้าไปหาสมบัติในพื้นที่ที่อันตรายได้ ถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนเกม Dragon Quest โดยเฉพาะคนที่เคยเล่น Dragon Quest สิบเอ็ด มาก่อนเนี่ย ไม่ควรพลาดเกมนี้เลยนะครับ ดูจากงานภาพเนี่ย ให้อารมณ์แบบเดียวกันกับ Dragon Quest สิบเอ็ด เลยครับ ไม่แน่นะว่าอาจจะได้ไปเจอผู้กล้าในวัยเด็กก็ได้ แต่สำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Dragon Quest มาก่อนเนี่ย ผมว่าก็เล่นได้สบายนะ มันคล้ายๆโปเกมอนเลยครับ สร้างทีมสุดเจ๋งขึ้นมาออกผจญภัย แถมการบังคับยังเป็นแนวแอคชั่นอีก เล่นสนุกได้ไม่ยากครับ กับ Dragon Quest Treasure ตัวเกมมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ เก้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ โดยจะสามารถเล่นได้บนเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ส่วนเครื่องเกมระบบอื่นเนี่ยก็คงต้องรอไปก่อนครับ เอาละครับ สุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่า ส่วนตัวคุณคิดว่าเกมนี้น่าเล่นไหมครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อมาเล่นแล้วเนี่ย เล่นแล้วสนุกไหมครับ พิมพ์พูดคุยกันได้นะ ถ้าสนุกเนี่ยก็ช่วยบอกหน่อย จะได้มีคนซื้อมาเล่นกันเยอะๆนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ